ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมา สอนนะครับไม่ใช่สอนนะมา แนะนำดีกว่านะครับแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ ตัวของ Slimz นะครับผมกระต่ายน้อย สุดน่ารักนั่นเองนะครับ ก็เล่นเป็นตำแหน่ง jungle นะครับ และก่อนอื่นเลยนะครับการที่เราจะเล่นฮีโร่ได้ เก่งนะครับในตัวตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าตัวฮีโร่ของเราเนี่ยมันเก่งตอนไหนนะครับ ต้นเกมกลางเกม late game นะครับ อย่างตัว Slimz เนี่ยผม กล้าพูดเลยว่าต้นเกมนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะตัวมันเนี่ย ตัวมันจะเก่งค่อนข้างจะกลางเกมขึ้นไปนะกลางๆถึง late นะครับจะเริ่มเก่งแล้ว อันนี้ผมฟาร์มพลาดไปนะ ก็ ไม่รู้จะทำไงก็พลาดไปแล้ว เมื่อกี้คำนวณ damage พลาดไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ไอตัว rune ที่ผมใช้นะครับของ Slimz เนี่ยจะเป็น rune ช่องแรกก็คือคลิ16นะครับช่วงกลางก็เป็น ตีเร็วนะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายแน่นอนครับเป็น Dragon Claw นะครับผม ช็อตนี้นะผมฟาร์มเสร็จแล้วผมก็ออกมานะมาดักรอทาร่านะครับ ผมรู้ว่ายังไงก็ยิงทาร่าไม่ตายนะครับแต่ก็คือจะมาตอดเขานะครับให้กลับบ้านไป แล้วก็มามังกรเล็กนะครับแต่ว่าเจอเฟอร์เรนนะปาหอกโดนนะครับ ดูดีนะครับช็อตนี้นะครับผมรู้นะครับว่าผมเข้าไปแล้วผมควรออกยังไงนะครับการที่เราจะเข้า fight หนึ่งเนี่ยเราควรจะคิดทางหนีไปด้วยนะครับว่า เราเข้าไปแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะออกยังไงนะครับ ไม่ใช่ว่าคิดแต่จะเข้าลูกเดียวนะครับแล้วก็ไปตายนะ Slimz เนี่ยถ้าเราตายต้นเกมเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเล่นยากมากนะครับเล่นยากเพราะอะไรนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับตัว Slimz เนี่ย มันเป็นตัวที่ต้นเกมทำอะไรไม่ได้แล้วก็เป็นตัวที่ฟาร์มช้านะครับพอเราฟาร์มช้าถ้าเราตายเนี่ยนะครับ คือเราจะฟาร์มซ่อมกลับมายากนะครับแล้วก็เกมมันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับผมแนะนำเลยนะครับว่า อย่าตายเป็นแนมขานะครับต้นเกมนะครับ พยายามรักษาชีวิตไว้นะครับ แล้วก็ skill หนึ่ง Slimz เนี่ยผมคิดว่าทุกคนคงรู้แล้วแต่บอกไปคงจะไม่เป็นไรนะครับว่า skill หนึ่งมันเนี่ย ยิ่งเราปาไกลก็จะ stun นานนะครับและยิ่งระยะทางไกลเท่าไหร่มันก็จะ stun นานเท่านั้นนะ ช็อตนี้ผมก็ตอดป้อมเข้าไปนะ เรายิงได้เท่าที่ยิงนะ ผมก็ไม่ได้เข้าไป ลึกอะไรมากมายนะครับผม แล้วก็ carry เราก็ไม่ตายด้วยนะพายเตะ จุดนี้นะครับ ผมก็ถอยออกมาเลยนะ ผมไม่ฝืนนะ ผมยิงได้เท่าที่ยิงนะ พยายามทำตัวให้เป็น AI ไว้นะ แล้วก็ป้อนโปรแกรมไว้นะครับ ว่า เราจะทำเพียงเท่านี้นะ เราจะไม่ฝืนนะครับ อย่าฝืนเด็ดขาดนะครับ เล่นสลิมนะครับ ต้นเกมนะครับ ทรงๆเกมไปนะครับผม แล้วก็ทริคอีกอย่างนะครับ ถ้าเราเล่นเป็นตำแหน่งเลนนะครับ แล้วก็เจอสลิมป่าเนี่ยครับ เราไม่ต้องรีบไปเดินเกมนะครับ ไม่ต้องแลก มันไม่จำเป็นเลยนะครับ เราพยายามเคลียร์ creep ไว้นะครับ เคลียร์ creep ไว้นะครับ รอสลิมเกิดนะครับ แล้วค่อยเล่นนะครับ เพราะว่าถ้า rank สูงๆเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า fight เดียวเนี่ยมันก็สามารถ ปิดเกมได้แล้ว มันไม่จำเป็นต้องหลาย fight นะ พอถึงสเกลของมัน มันก็สามารถปิดเกมได้แล้ว แล้วก็มาถึงช็อตนี้นะ ช็อตนี้เนี่ย ผมก็ มากันเลนให้ตัวของโมตอสนะครับ โมตอสเขา ขึ้นไปบนสูงนะ อะไรผมก็กดยิงทาร่าเลย ผมกะจะต่อให้เขากลับบ้านนะ แต่เขา ตายเฉยเลย ผมก็สงสัยนะว่าเขาเสีย ulti ไปกับอะไรหรือว่าเขากดเล่นไปเสียแล้วนะครับ จริงๆผมไม่กล้ายิงให้ตายหรอก แต่ว่ามันก็ตายไปแล้ว มันก็เป็นการเดียวแล้วนะ ผมโดดเป่าสตันไปนะครับ ถ้าหอกผมระยะไกลกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ผมสามารถยิงเขาตายได้เลยนะ ก็กลับมาฟาร์มนะครับผม ตัวเราเนี่ยต้องหาตังค์เยอะนะ เพราะว่าสลิมเนี่ยมันต้องการ item ถึง4ชิ้นนะ มันถึงจะเก่งนะครับ แล้วก็ trick การออกของผมเนี่ย ผมจะออกดาบฟาร์มแค่ขั้น2นะครับ แล้วก็มาออกเป็นรองเท้านะครับ ออกรองเท้าเสร็จผมก็จะออกเป็นคลิเลยนะครับผม แล้วก็กลับมา ออกเป็น item ของดาบฟาร์มขั้น3นะครับผม เพราะสลิมเนี่ยมันค่อนข้างจะต้องการ item นะครับ ถ้าเราไปออกดาบฟาร์มเต็มตั้งแต่ขั้นแรกเนี่ยนะครับ มันก็จะ ขาด damage ไปนะครับช็อตนี้ผมห้าวไปนะ ผมห้าวไป ผมคิดตอนแรกเนี่ยผมเห็นเขามาหลังเยอะนะ แต่ผมคิดว่าเขาจะล้อมหลังนะครับ แล้วผมก็จะยิงตัวหน้าแล้วก็ ชิ่งออกไปทางด้านหน้าเลยนะครับ แต่ว่าคาดผิดไปนะครับ ก็คือเขามาทางด้านขวานะครับ แล้วก็ตัวผมก็พลาดด้วยนะ ผมห้าวเกินไปนะช็อตเมื่อกี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะ แล้วก็อีกอย่างนะครับ การเล่นตัวที่ late game นะครับ เราควรใจเย็นๆไว้นะ ไม่ต้องไป รีบนะครับ ไม่ต้องไปใช้อารมณ์นะ ถ้าใช้อารมณ์เล่นเนี่ย ผมบอกเลยว่าเละนะ ยิ่งเราใช้อารมณ์เล่นเท่าไหร่นะครับ เราก็จะยิ่งเงินตามเขานะ แล้วเกมมันจะฉีกไปเรื่อยๆนะ ไม่เชื่อลองใช้อารมณ์เล่นเยอะๆดูนะครับ สังเกตนะครับ เราจะพยายามเรียก fight นะครับ ทั้งๆที่เงินเราตามนะ แล้วพอเงินเราตามก็มันจะ fight แพ้นะ แล้วก็เงินเราจะไหลไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะเล่นสบายนะ ช็อตนี้นะครับ จริงๆโรมเนี่ยเขาต้องมายืนจุดที่ผมยืนนะ เพราะว่าถ้าเขาโถมมาเยอะเนี่ยเราจะได้ข้อมูลนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่เสียหายเลยนะครับ ก็ได้ป้อมไปนะครับ หลังจาก เอาป้อมเสร็จผมก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมนะ ต้องรีบหาตังค์นะครับ ตัว Slimz เนี่ยถ้ามันรวยมันโกงมากนะ ป่าหอกโดนอีกแล้ว ผมก็แปลกใจนะว่าช็อตนี้นะครับทำไม เขาเดินผ่านไวโอเขาหมดเลยนะ ไม่มีใครหันมาช่วยไวโอเลย แล้วก็ปล่อยป้อมกลางด้วยนะครับ ช็อตนี้ผมเน็ตผมค้างนะครับ เน็ตก็ไม่ได้ ping นะ เมื่อกี้เน็ตก็เขียวอยู่แต่มันค้างเฉยเลยเนี่ยฟอร์เรนเขาเงินตามผมเยอะนะครับ ทั้งที่ ตัวเขา1-1เก่งมากนะฟอร์เรนเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเงินนำเนี่ย ยังไง เราก็สู้เขาไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าฟอร์เรนเงินตามเนี่ย สู้ยังไงก็สบายนะ ผมยิงเท่าที่ผมยิงได้นะ ผมไม่ฝืนนะ เขาโลมาแล้ว ผมช็อตนี้ผมเข้าได้แล้ว เราพยายามคำนวณนะครับว่าถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะออกยังไงนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ได้ carry เข้ามา1ตัวนะ เนี่ยสังเกตนะครับ เฟอร์เรนเขาจะเอาผมไม่ได้นะ มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับ ที่เขาทำแบบนี้นะ จริงๆเขาควรจะฟาร์มก่อนนะครับ ช็อตนี้นะครับ ผมก็ ผมปาหอกโดนเวลทำไมผมไม่เข้านะครับ ถ้าผมเข้าไปเนี่ยเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้เนี่ยผมจะโดนป้อมเขายิงนะครับ แล้วก็ตัว mage เข้ามาด้วยนะครับ มันมีสิทธิ์ที่จะตายสูงนะครับ ขโมย creep ตัวเล็กเข้ามาตัวหนึ่งนะครับ ผมก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมนะ ยังไงผมก็รู้ว่า late game เนี่ยสบายแล้ว ต้นเกมเราไม่ได้พังเนี่ย เราก็ฟาร์มเลย เก็บ creep เรื่อยๆนะครับ
Ring ring.
ช็อตนี้ผมไปเช็คนะครับว่าเขาอยู่กันกี่คนนะแล้วก็ผมไม่ได้เห็นนะว่าอายาเตะเขาเปิดมังกรอยู่นะครับเมื่อกี้ ได้มูรามาสะแล้วนะครับตอนนี้ผม ยิงตัวทาร่าเขาเนี่ยละลายแน่นอนนะครับบวกกับ ulti ผมนะ ulti ผมเนี่ยมันจะยิงเป็นเปอร์เซ็นต์ของเลือดนะครับยิ่งเลือดเยอะนะครับจะโดนผมยิงเจ็บนะครับ ผมไม่รีบเข้านะ ผมก็กลับมาฟาร์มนะผมพยายามหาเงินให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ช็อตนี้นะครับก็เก็บมังกรเล็กไปนะครับมันก็จะได้ buff regen ด้วยนะครับแล้วก็วิ่งเร็วนะ ช็อตนี้นะครับผมเห็นเฟอร์เรนนะ ผมปาหอกโดนเขานะแต่ว่าเขาเข้าพุ่มนะครับมันทำให้วิสัยทัศน์ของผมเนี่ยมันมองไม่เห็นนะครับมันยิงเขาไม่ได้แต่ก็ แลกเขาไปได้2ตัวนะครับถามว่ามันคุ้มไหมนะครับมันก็ไม่คุ้มนะ มันไม่คุ้มเลยนะครับเมื่อกี้ผมพลาดด้วยเพราะข้อมูลผมไม่พอนะว่าเขาอยู่กันกี่ตัวนะครับ มันก็เป็นช็อตที่พลาดไป คือ trick อีกอย่างนะครับคือหลังจากที่เราเกิดเนี่ยเราควรจะรีบกลับมาฟาร์มนะ ฟาร์มทดแทนเงินที่เราเสียเวลาตายไปนั่นเองนะครับ ก็รีบกลับมาฟาร์มนะ ช็อตนี้ carry เขาอยู่2คนนะครับ ตอนนี้เนี่ยต่อให้ carry เขา2คนผมก็ไม่กลัวนะ ผมปาหอกเกือบโดนนะแต่ระยะมัน สั้นไปนิดนึง ก็คือฝั่งเขาเนี่ยเขา เสียเปรียบผมไปแล้วนะ 20% เพราะว่าเขาเอา carry มา2ตัวแล้วก็มายืนเลนเดียวกันนะครับ เด็กตัว carry เนี่ยมันเป็นตัวที่ต้องการเงินเยอะนะครับแล้วก็พอมาอยู่เลนเดียวกันเนี่ยมันก็ หาเงินลงไปเยอะนะครับ ทำให้ทั้งเลเวลทางการเงินเขาตามผมเยอะมากนะครับต่อให้เป็น carry 2ตัวนะครับเขาก็สู้ผมไม่ได้นะ แล้วก็เรียบร้อยนะครับได้ท้าทายออกไปอีกนะครับ ผมเห็น creep มันดันบนนะผมมาเอาบนเลย หลังจากที่เราฆ่าเขาได้เนี่ยก็พยายามหาความได้เปรียบนะครับยิ่ง ได้ป้อมเนี่ยยิ่งคุ้มนะครับดีที่สุดแล้ว จุดนี้เฟอร์เรนเขานะเขาเข้ามานะผม ไม่ช่วยเลยนะ มันเสี่ยงนะมันเสี่ยงที่ผมจะตายนะครับมันไม่คุ้มนะครับ การที่เราโดน shutdown เนี่ย ผมก็กลับมาเติมเลือดนะครับ แล้วก็ถือว่าได้ฟาร์มไปด้วยนะครับ ผมจะโฟกัสป้อมเป็นอันดับแรกๆเลยนะ ผมไม่ต้องการ fight แล้วนะ ผมจะเอาป้อมเขาก่อนเพราะว่าหลังจากเราได้ป้อมเนี่ย สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราได้พื้นที่เล่นเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ย จะมองเราไม่เห็นนะครับ map เขาก็จะมืดลงอีกนิดนึงนะครับ ผมเช็คการเงินเขานะ เขาตามการเงินเขาตามผมเยอะเลยเมื่อกี้ถ้าผมปาโดนเนี่ยผมเข้าแน่นอนนะครับ และ creep ก็ดันบนอีกแล้ว ผมยิงนะผมยิงเท่าที่ผมยิงได้นะผมรู้นะครับว่า mage เขาเนี่ยยังไงก็ต้องใช้ skill 2เพื่อจะดักฆ่าผมอยู่แล้ว แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปยิง จนสุดตัวนะยิงเท่าที่ยิงได้นะครับเมื่อกี้มันก็คุ้มแล้วนะ ได้ต่อเลือดเขานะครับ เขาก็เสีย skill ไปด้วย ช็อตนี้เพื่อนผมบวกแล้วนะ ผมก็เข้าเลยเขา low หมดแล้วเพื่อนทำให้ไปดีนะครับช็อตนี้ ผมก็ยิงยับเลยยิงฟรีๆเลย เราก็หาจังหวะยิงไปนะครับเรียบร้อยหมดนะครับผม จริงๆช็อตนี้เนี่ยมันจบได้แล้ว แต่ผมเห็น creep ดันบนมาแล้วผมก็ ตีป้อมสักหน่อยแล้วกัน เกมนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มีวันหยุดชดเชยอีก4วันนะครับวันที่ทุกคนรอคอยนะครับก็ จะไปเที่ยวไหนก็เดินทางกันปลอดภัยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้นะครับ ผมก็มาแนะนำนะครับที่ เล็กๆน้อยๆนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลไปนะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการรับชมจริงๆนะครับขอบคุณครับ